ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วยิบแต่ล้านสุดยอดนะเมื่อวานเนี่ยเจ็ดสามไปที่ลาวนะตัว ตัวล็อกเนี่ยท่านใดที่ติดตามทางช่อง Executive Channel ผมบอกไว้แล้วว่ามีอยู่ชุดนี้นี่แหละนะไปที่ลาวได้เลยนะเมื่อวานสุดยอดนะแล้วก็สูตรลาวก็สุดยอดวันนี้สูตรไทยนะแต่บางคนบอกบ่นนะบางคนบอกบ่นนะบอกว่าอาจารย์เดี๋ยวผมดูก่อนเสื้อผม บอกว่าอาจารย์เดี๋ยวเสื้อก็มาครับ <laughs> ไม่ใช่ผีเสื้ออาจจะผีเสื้อก็ได้นะ บอกอาจารย์ทำไมอาจารย์มาประมาณนี้เขาจะไปหาตลาดลงที่ไหนได้เนี่ยคือของเราบอกแล้วผมไม่ได้มาจับเลขจับเบอร์ให้ท่านไง ผมมาผูกดวงตามห้วงช่วงเวลามาบอกกล่าวเรื่องราวของดวงดาวให้ท่านฟังเพราะฉะนั้นถ้ามาตั้งหน้ารอคอยว่าอาจารย์จะมาเลขนู้นเลขไม่ใช่นะครับท่านต้องเข้าใจตรงนั้นใหม่ <laughs> ผมมาวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักวิจัยสงครามสูตรจโรโชคปจโรคธาตุแต่ถ้าท่านอยากจะได้เลขตามรอบนู้นรอบนี้ต้องทำเองต้องคิดเองทำเองการที่คิดเองทำเองได้ทำไงเรียนครับเรียนเลยผมเปิดแพทเทิร์นให้ท่านเรียนเลยเอาวันนี้ผมสนับสนุนนะ ท่านใดอยากเรียนวันนี้ลองสมัครเข้าไปครับ ลองสมัครไปก่อน แล้วท่านก็บอกความต้องการท่านว่าอยากเรียนแบบไหน อยากเรียนอะไรอยากเรียนแบบไหนอยากเรียนวันอะไรเนี่ยนะหมายถึงว่าวันที่ต้องการที่ท่านจะเรียนนะหมายถึงว่าสมมติว่าท่านอยากจะเทรดหุ้นวันจันทร์อย่างเงี้ยก็เรียนวันจันทร์อย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยนะท่านลองผมจะ sample ให้ท่าน นะอันนี้ท่านคือท่านลองลองสมัครไปแล้วผมจะนั่นมาท่านไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปเกรงใจอะไรทั้งนั้นลองสมัครไปแล้วลองสมัครไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ ตามนี้เลยละกันเพราะว่าจริงๆผมก็คือเพราะที่ผมบอกให้ท่านอยู่เสมอไงผมไม่ได้มาจับเลขจับเบอร์จับอะไรผมมาวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักวิจัยสงครามสูตรจรงโชคไปจรงคาถาในท่านนะมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นปัญญาความสำเร็จส่องดาวเห็นเป็นเศรษฐีกันเลยจริงๆเนี่ยเพราะการส่องดาวเห็นท่านก็ต้องเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้นะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะต้องศึกษาเรียนรู้ต้องอะไรต่างๆนานาแหละมันถึงจะมันถึงจะเข้าใจมันถึงจะได้มันถึงจะเรียนรู้ได้ไม่งั้นท่านก็ไม่ได้ไม่งั้นท่านก็ไม่เป็นไม่งั้นท่านก็มองมามองไม่เห็นถูกไหมล่ะอันนี้เป็นหลักการอยู่แล้วง่ายๆไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยก็เป็นเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะฮะเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปเลยไม่มีอะไรนะก็จัดไปตามนั้นแล้วกันก็ว่าไปตามนี้แล้วกันก็ว่ามาตามนั้นจัดไปตามนี้ว่ามาตามนั้นว่าไปตามนี้ว่ามาตามนั้น <laughs> นะครับก็ว่าไปตามนี้แล้วกันเสียงมันจะดังกึ้งกึ้งกึ้งนะเพราะว่าอ่าโทรศัพท์มันเข้าเดี๋ยวผมจะ ตัดอ่าตัดอันนี้ออกไปก่อนครับเพราะว่าผมเชื่อมอ่าอยู่ถ้าถ้าผมจะตัดอะไรไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดังรบกวนท่านนะอ่าอ่าตัดออกก่อนขออนุญาตนะท่านใดที่โทรมาช่วงที่ผมอ่าอัดคลิปอยู่ก็อาจจะไม่ได้รับท่านนะต้องขออภัยด้วยโอ้โทรมาเยอะแยะ <laughs> เอาก็ว่าไปตามนั้นแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้มาสบายสบายไม่ต้องคิดอะไรมากนะเดี๋ยวผมจะเอามานี่ให้ท่านดูเลยนะเนี่ยดูตั้งแต่ของรัฐบาลนี่เลยทันไม่ทันไม่รู้เพราะว่าผมบอกแล้วผมไม่ได้จับเลขจับเบอร์ท่านเนี่ยผมก็มาผูกห่วงช่วงเวลาอันนี้สูตรรัฐบาลนะที่จริงสูตรรัฐบาลเนี่ยท่านก็สามารถที่จะลอกไว้เอาไปทำได้นะแต่ว่าผมไม่บอกว่าเป็นยังไงอะไรยังไงคือสูตรรัฐบาลท่านก็เอาไว้พิสูจน์ดูคราวที่แล้วก็มาเต็มๆนะเนี่ยสูตรรัฐบาลจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าซิมรัฐบาลเนี่ยคือสองหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยคราวที่แรกก็ตัวนี้เหมือนเดิมนะแต่คราวนี้ก็ตัวเก่าเหมือนเดิมจะมาเหมือนเดิมไหมล่ะเออก็เสียวอยู่เหมือนกันนะแต่ท่านดูตรงนี้ครับเนี่ยสองหนึ่งศูนย์เก้าใช่ไหมของรัฐบาลนะแล้วตรงนี้คือเป็นซิมอยู่แล้วนะแล้วก็มาตรงนี้สองห้าแปดสามมันเจอสองอะครับ นะมันเจอสองเจอสองเนี่ยถ้าก็ยึดเลยสองเลยครับก็มีอะไรครับก็สี่สองเก้าสองสามสองเอาตัวนี้มายิงครับหรือท่านจะเอาแปดสองมายิงก็ได้แปดสองมันอยู่ด้วยกันจะเอามาแล้วมาสองห้าแปดสามเนี่ยมันอยู่ด้วยกันไงแต่ว่าเรายึดดึงสองไปแล้วก็ไม่มีอะไรก็มีสี่สองสามสองแค่นั้นเอง มีแค่สี่สองสามสอง ศูนย์สามสอง ศูนย์สี่สองใส่แค่นี้เองครับนะ ในเรื่องของในเรื่องของรัฐบาลแต่นี่เวลาสูตรถ้าท่านทำสูตรเลยเนี่ยท่านก็คือมันจะมีดาวสองฝั่งดาวแยกกลุ่มดาวแยกกลุ่มคือสามสี่เก้าใช่ไหมสามสี่เก้าส่วนดาวอยู่ในกลุ่มเดียวของเขาคือหนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ถ้าเกิดบางทีก็เอาเอาดาวแยกกลุ่มมาจับกันเลยนะเอาดาวแยกกลุ่มมาจับกับดาวที่มันแยกกลุ่มกันบางทีแต่ว่าบางทีมันก็มาในกลุ่มเดียวของเขาก็ได้แต่ว่าโดยปกติแล้วเขาเอาดาวแยกกลุ่มมาจับกันไงก็สามก็สี่นะมาจับกับหนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ดมันก็เยอะอาจารย์เอาก็ใช่ก็เยอะอันนี้คือเป็นหลักการเป็นสูตรนะครับนะเป็นสูตรถ้าท่านท่านอยากได้ตัวเดียวต้องก็ไปสั่นติ้วเอาใช่ไหมอ่าเป็นลักษณะ <laughs> อันนี้มันไม่ใช่มาบอกเลขบอกเบอร์ไงมันมาวิเคราะห์มันมาเขาเรียกว่ามาพิสูจน์เรื่องของสูตรสูตรนี่ใช้มาตลอดปีนะตลอดปีนี่นะอย่างโดยเฉพาะซิมนี่ตลอดปีนี่มาเท่าไหร่มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา นะมิถุนานะเนี่ยไปกี่เดือนหกเดือนหกเดือนสิบสองรอบสิบสองรอบเนี่ยไม่หลุดสักรอบเลยครับนะซิมเนี่ยไม่หลุดสักรอบเลยสิบสองรอบไม่หลุดสักรอบท่านว่าอัศจรรย์ไหมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่อยู่สักร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะอ่าไม่ได้เวอร์นะร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะอ่าสองหนึ่งศูนย์เก้าแต่รอบนี้ก็จะมาไหมล่ะเพราะว่าคราวที่แล้วก็สองหนึ่งศูนย์เก้าเหมือนกันคราวนี้ก็สองหนึ่งศูนย์เก้าเหมือนกันซิมไม่หักนะนะ <laughs> ซิมไม่หักนะไม่ว่าจะเป็นซิมของ A ไม่ว่าจะเป็นซิมของ True ที่ที่นะไม่ว่าจะเป็นซิมของที่ไม่ว่าจะเป็นซิมของเด็ก <laughs> ไม่น่าจะหักอ่ะน่าจะโทรได้แบบสะบัดเหมือนกันนะสะบัดเมืองกันนะผมว่าเนี่ยนะเอ้า ก็มันเจอสองอะครับมันเจอสองก็ไม่มีอะไรเลยก็จะเอาตรงนี้ก็มีสามสองสี่สองเก้าสองแค่นั้นเองสามสองสี่สองเก้าสองเก้าสองมันอยู่แถวเดียวกันท่านจะเอาไหมล่ะสองหนึ่งศูนย์เก้าไงถ้าเอาก็เก้าสองถ้าไม่เอาก็สามสองสี่สองอยู่แค่นี้ครับไม่ไปไหนเลยสูตรนะแต่ว่าอันอื่นนี่ผมมาวิเคราะห์ให้ท่านเฉยๆนะท่านก็ดูเอาด้วยนะนี่คือรัฐบาลนะรัฐบาลนะท่านก็ใช้วิจารณญาณด้วยเนี่ยคือรัฐบาลเป็นสูตรเป็นสูตรนะไม่ใช่หวยนะเป็นสูตรเป็นสูตร <laughs> แล้วมันอะไรล่ะอาจารย์ก็เป็นสูตรนะครับเป็นสูตรเป็นสูตรตัวเลขเป็นสูตรคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์คิดเร็ว <laughs> คิดเร็วคณิตศาสตร์คิดเร็วคิดไวคิดเร็วเนี่ยนะมาเรามาฝึกคณิตศาสตร์กันนะเนี่ยตามลักษณะตรงนี้หลักร้อยก็มีเจ็ดศูนย์เก้าแต่ว่าหลักร้อยเขาไม่นิ่งหรอกครับแต่ว่าผมก็เอามาให้ท่านดูเฉยไม่นิ่งไม่นิ่งนะท่านจะไปยึดเอาไม่ได้นะหลักร้อยเอ้าอันนี้คือสูตรใช่ไหมอันนี้ของรัฐบาลนะบ่ายสามโมงครึ่งท่านจะหาได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเอาแพทเทิร์นมาให้ท่านดูแบบฉ่ำใจเลยวันนี้อันเนี้ยอันนี้คือดวงใช่ไหมดวงนี้เราก็ทำได้ประมาณนี้ผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วห้าสี่เจ็ดอ่ะมันต้องมาให้ท่านเห็นแน่ๆจะมาตรงไหนมามาอ่าท้ายมาท้ายลอตเตอรี่หรือจะมาสามตัวอ่า เอ็น สาม หรืออะไรก็แล้วแต่เขาสามารถที่จะมาได้ห้าสี่เจ็ดเนี่ยห้าสี่เจ็ดมีในแนวโน้มที่จะมาได้ทีนี้ห้าสี่เจ็ดในตัวไหนมันเข้ามุมบ้างนะเจ็ดนี่เป็น เอ อาร์ ถ้าต่างนานาชาตินี่เจ็ดนี่แน่นอนชัวร์ปั้งเลยเจ็ดนี่ถ้าเกิดว่าไม่มารัฐบาลท่านก็ไปที่ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีอะไปได้นะเพราะว่าของมุมมุมนานาชาติอยู่แล้วเจ็ดอ่ะส่วนห้ากับสี่เนี่ยห้านี่ก็เป็น ที จี ใช่ไหมห้านี่เป็น ที จี นะห้าตัวนี้เป็น ที จี นะเนี่ยห้าตัวนี้เป็น ที จี ครับเนี่ยห้า ที จี พอห้า ที จี ปุ๊บก็ยึดห้าไว้ก่อนได้เลยห้าอะไรห้าศูนย์ ห้าแปดอย่างนี้ก็ได้ห้าศูนย์ ห้าแปดหรือท่านจะเล่นห้าสอง ห้าสามนี้ก็ได้นะห้าสอง ห้าสาม ห้าแปดนี่ก็ได้ศูนย์ ห้าสอง ศูนย์ ห้าสาม ศูนย์ ห้าแปดเนี่ยจัดไปได้เลยนะครับตามดาวนะตามดาวแต่ว่าดาวตัวนี้หนึ่งกับหกเนี่ยก็ถือว่าคอแรงเหมือนกันหนึ่งกับหกแต่ว่าหนึ่งเนี่ยเขาเขาอาจจะส่งผลให้หกมาก็ได้หกเล็งลักนะหกเป็นเจ้าเรือนลัคนาด้วยหกเล็งลักถ้าหกมามีอะไรก็ห้าหกสี่หกเจ็ดหกก็อยู่ประมาณนั้นแค่ตรงนั้นเองแค่เนี้ยหรือแปดหกหรือห้าหก ห้าหกก็ได้ห้าหกเต็มเต็มก็ได้เนี่ยห้าหกเต็มเต็มก็ได้ท่านยึดห้าแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ก็ห้าหกเต็มเต็มก็ได้เลยนะห้าหกเต็มเต็มได้เลยนะสามเป็น วี อาร์ นะรัฐบาลเนี่ยสามเป็น วี อาร์ ครับนะก็จัดไปตามนี้แล้วกันเนี่ยนะจัดไปตามนี้แล้วกันตัวนี้ห้าสี่เจ็ดไม่ไม่ควรจะไม่ควรจะทิ้งนะครับห้าสี่เจ็ดไม่ควรจะทิ้งทำไมห้าสี่เจ็ดถึงไม่ควรจะทิ้งนะอันนี้อันนี้ผมวิเคราะห์ท่านตามนี้แล้วทั้งวิเคราะห์ตามนี้เอานะแต่ว่าจริงๆแล้วคือ วี อาร์ เขาคือสามครับ อาร์ เอ็ม พี เขาคือศูนย์ครับเพราะนั่นก็คือศูนย์ สามนั่นแหละแล้วก็ห้าศูนย์สาม แปดศูนย์สามนั่นแหละนะก็ลองว่าดูว่าดูนะเพราะว่า วี อาร์ เขาสามตัวเดียวไงสามตัวเดียวไงแล้วก็ยิงตัวนี้ก็สามหนึ่งสามอ่าสามหนึ่งสามสองสามศูนย์สามเก้าอย่างนี้ก็ได้โดยที่เอาสามไว้หลักหน่วยได้สามไว้หลักหน่วยก็มีหนึ่ง สาม ศูนย์ สาม เก้า สามอยู่แค่นั้นเองถ้าสามก็จะลงนะถ้าสามก็จะลงครับถ้าสองเขาไม่ลงถ้าสองเขาลงท่านก็จัดไปสี่ สองแบบเมื่อกี้ถูกไหมล่ะอ่าก็ตามนั้นไป ว่าไปตามนี้อันนี้คือตัวอย่างเลยที่จริงถ้าท่านเข้าไปอยู่ในนั้นผมจะมีตัวอย่างให้ท่านดูตั้งแต่แรกๆเลยนะผมเอามาให้ท่านดูตั้งแต่แรกๆแล้วออมสินไม่รู้แต่ว่าออมสินท่านไม่ทันหรอกเพราะว่าผมขึ้นเนนน่าจะน่าจะเที่ยงกว่าไปแล้วออมสินท่านก็ดูไว้เป็นตัวอย่างอันนี้มันอันนี้อันนี้ไม่นะอ่าเนี่ยเนี่ยออมสินครับออมสินมันมีแปดนะครับน่าจะเป็นแปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ดเนี่ยประมาณนั้นผมไม่รู้หรอกเนี่ยมันออกไปแล้วล่ะที่ผมทำเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูผมมาทำไม่รู้ออกตรงหรือเปล่าไม่แน่นะท่านดูแล้วกันท่านดูว่ามันออกตรงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะออมสินออกไปแล้วครับอ้าวมาดูตรงนี้เลยนะหนึ่งกรกฎาคมเนี่ย อ่าท่านท่านดูตรงตรงเมื่อกี้ที่ผมจะให้ท่านดูอะแต่ผมเคยท่านดูแล้วท่านใดที่เข้าไฟฟังใน ยี่สิบสี่ เอ็ม ดี โฟร์ อยู่ท่านรู้เลยห้าสี่เจ็ดตรงนี้นะท่านดูห้าสี่เจ็ดตรงนี้เดี๋ยวผมจะได้รู้ตำแหน่งห้าสี่เจ็ดตรงนี้เขามาทุกปีหรือเปล่านะอันนี้ปีหกสิบปีหกสิบนะปีหกสิบก็คืออ่าอ่าตำแหน่งนี้สองหนึ่งหกครับสองหนึ่งหกเข้ามาสองไงเห็นไหมครับเนี่ยผมให้ท่านดูตรงนี้นะอันนี้น่าศึกษาเรียนรู้มากตำแหน่งเนี่ยครับนะอันนี้ปีหกสิบอันนี้ปีหกหนึ่งปีหกหนึ่งตำแหน่งนี้คือสามสี่หกใช่ไหมสามสี่หกเข้ามาอะไรครับเข้ามาสี่สองสามเข้ามาสามแปดสาม แปดสามอ่าสองสามเลยมาบนมาล่างเลยใช่ไหมสามสี่หกมาบนมาล่างเลยใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ตำแหน่งนี้แหละตำแหน่งนี้เป็นประจำนี่แหละตรงเนี้ยตำแหน่งอ่า วาย เอ็ม ที เนี่ยท่านเรียนไปแล้วท่านรู้นะท่านไหนที่ไม่เรียนก็สามารถสมัครเรียนได้นะอันนี้ปีหกสอง หกสองก็มีสามสี่หก สามสี่หกก็ออกหกห้าไงเห็นไหมครับเต็มเต็มครับตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ยผมให้ท่านดูเมื่อกี้ที่บอกว่าห้าสี่เจ็ดไม่ควรจะทิ้งไง นะอันนี้ปีหกสาม หกสามเราได้อะไรหกห้าหนึ่งก็ออกห้าก็ออกอ่าแปดหกบนห้าสามล่างใช่ไหมออกทั้งหกทั้งห้าเลยเป๊ะเลยนะครับเป๊ะเวอร์เลยนะครับไอ้ตรงเนี้ยตำแหน่งดาวเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากตำแหน่งเนี้ยเพราะนั้นท่านอยากรู้ตำแหน่งนี้สมัครเรียนสมัครเรียนนะสมัครเรียนได้ทันทีเลยนะตำแหน่งนี้อันนี้ใช้กับรัฐบาลใช้กับที่ไหนก็ได้ท่านอยากจะใช้ใช้กับที่ไหนได้หมดเลยอันนี้ก็คืออ่าปีหกสี่ หกสี่นี่เราเจ็ดหกสองก็ออกสองห้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ใช่ไหมเออออกทั้งเจ็ดทั้งสองมันอัศจรรย์มากนะตำแหน่งนี้อันนี้ออกครบเลยนะหกเจ็ดสองเลยนะรางวัลที่หนึ่งเนี่ยออกครบเลยนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะตำแหน่งดาวตรงนี้อัศจรรย์มากตำแหน่งนี้ท่านควรจะเรียนนะนะที่ท่านได้เรียนไปแล้วก็ยิ้มอันนี้ปีหกเจ็ดอ่ะปีหกแปดท่านรู้ไปแล้วนะเมื่อกี้อันนี้ปีที่แล้วสี่สามหกเนี่ยปีที่แล้วออกศูนย์สามเห็นไหมเนี่ยสี่สามหกออกศูนย์สามแล้วก็สี่สามมาด้วยมารางวัลที่หนึ่งมาแล้วครบเป๊ะเลยตำแหน่งดาวนี่อัศจรรย์มากเนี่ยเป็นอะไรที่แบบหวือหวามากนะท่านเรียนตำแหน่งนี้ไปเนี่ยโอ้สุดยอดมากเลยเนี่ยผมเอาให้ท่านดูผมนะผมก็ท่านท่านก็วนกลับไปดูปีนี้ใช่ไหมที่ที่ตำแหน่งผมให้ท่านดูเนี่ยอ่าท่านดูตำแหน่งของออมสินก่อนแล้วกันผมว่าออมสินออกไปแล้วล่ะท่านรู้แล้วล่ะนะส่งให้ผมดูหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมทำอยู่ผมไม่ได้ดูไงนะตำแหน่งออมสินเนี่ยสี่เจ็ดห้าใช่ไหมนะสี่เจ็ดห้าน่าจะเป็นสี่เจ็ดห้านะถ้าถ้าถ้านั่งถ้าจะไม่ก็สี่เจ็ดห้าครับเหมือนกัน เหมือนรัฐบาลเอ๊ะทำไมไม่เหมือนรัฐบาลผมก็ไม่แน่ใจนะไปเหมือนรัฐบาลได้ไงไม่ไม่ไม่น่าจะเหมือนรัฐบาลครับไม่น่าจะเหมือนรัฐบาลนะอันนี้ไม่แน่ใจนะไม่น่าจะเหมือนรัฐบาลนะของออมสินเนี่ยนะแต่ว่าของรัฐบาลนี่แน่ๆล่ะก็คืออ่าแน่ๆเลยคือห้า ห้าสี่เจ็ดอ่ะถูกต้องแล้วของรัฐบาลห้าสี่เจ็ดแน่ๆห้าสี่เจ็ดแน่ๆนะอ่าตามนี้เป๊ะเลยเนี่ยมันทิ้งไม่ได้ไงอ่าปีนี้จะหลุดก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอ่าถ้าหกตั้งแต่เจ็ดปีแปดปีที่ผ่านมาไม่เคยหลุดเลย <laughs> ท่านว่าสถิติดีไหมล่ะดีมากๆเลยนะโอ้อะไรเป็นอะไรที่สุดยอดเนี่ยท่านเรียนท่านเรียนอยากเรียนอ้าวไปตามนั้นเลยนะอันนี้ผมให้ท่านดูเลยนะอันนี้ให้ท่านดูแบบชัดๆจัดๆเลยนะอ้าวท่านไปเที่ยงเที่ยงทันหรือเปล่าไม่ทันหรอกเที่ยงอันนี้ผมโหลดก็น่าจะขึ้นบ่ายโมงแล้ว <laughs> เอามาทำไมอาจารย์ไว้ท่านดูดิเที่ยงครับเที่ยงก็ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะหลบตรงนี้ให้ท่านดูนิดหนึ่งนะครับท่านจะได้เห็นเนี่ยนะเนี่ยหลบตรงนี้นิดหนึ่งเจ็ดกับห้าใช่ไหมเที่ยงเจ็ดกับห้านะอะไรไม่รู้แหละเที่ยงเจ็ดกับห้าเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ท่านได้ตังค์ก็เจอเจ็ดท่านก็ดูเอาแล้วกันมาหรือมาก็ไม่รู้แหละตามรอบเลยนะเนี่ยอันนี้เที่ยงครึ่งอันนี้เที่ยงครึ่งนะอันนี้เที่ยงครึ่งห้ากับสามแล้วก็จับไปตามนี้แหละวันนี้ตามนี้เลยนะวันนี้ตามนี้เลยนะเนี่ยตามระบบวันนี้เลยหกสองเจ็ดแปดเจ็ดสามห้าเจ็ดเอ้าถ้าเจ็ดไม่มาก็หกสองเลยวันนี้หกสองเต็มเต็มอย่างรอบนี้ท่านไปก็ห้าหกสอง สามหกสองนะแต่หกสองเขาได้ทั้งวันนะแต่รอบนี้เราไม่เจอห้าเราไม่เจอเราเจอห้ากับสามไงเราเจอห้ากับสามท่านไปเจ็ดสามได้ถ้ารอบอย่างเงี้ยนะเนี่ยสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีอย่างเงี้ยนะแล้วก็ถ้าอันนี้น่าจะอันน่าจะทันน่าจะทันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีอันนี้ทันแน่โหลดผมโหลดขึ้นให้ท่านแน่หนึ่งกับหกเลยครับหนึ่งกับหกถ้าก็ดูว่าเจอหกสองอ่ะเมื่อกี้อ่ะ มันเจอหกสองไงอ่าแล้วล็อกนี้มันน่าจะอ่าอันนี้อันนี้ผมไม่ได้แก้ตัวเลขนะแก้นิดหน่อยนะครับแก้นิดหน่อยนะแก้ถูกนะหกสองครับถ้าเจ็ดไม่มาก็หกสองถ้าอันนี้อันนี้อันนี้มันจะต้องเป็นเจ็ดกับสองนะครับไม่ใช่หนึ่งกับหกนะหนึ่งกับหกเป็นของเมื่อวานอันนี้มันเจ็ดกับสองครับนะอันนี้วันนี้เจ็ดกับสองนะวันนี้เจ็ดกับสองนะอันนี้เป็นของอ่าอ่ารอบนานาชาตินะครับเจ็ดกับสองนะครับเนี่ยเจ็ดกับสองอ่าเจ็ดกับสองครับเจ็ดเจ็ดกับสองอ้าวถ้าเจ็ดกับสองอันนี้ก็หกกับเจ็ดถ้าเจ็ดไม่มาก็หกสองเลยถ้าเจ็ดมาถ้าเจ็ดสี่นะเจ็ดห้าเนี่ยครับเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดอะไรก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวกนะแต่ว่าผมก็วางตรงนี้นะก็เป็นอ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าไงก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าไงเดี๋ยวผมไม่ได้แก้ผมไม่ได้แก้ตัวเลขมาให้ท่านเนี่ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านะเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดอ่าเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยครับก็ตามนั้นนะถ้าเจ็ดไว้มาก็หกสองเลยตัวเดียวเต็มเต็มนะหกสองเลยตัวเดียวเต็มเต็มก็เจ็ดหนึ่งอันนี้ถ้าหกสองท่านเอาอะไรมาใส่ก็หนึ่งหกสองก็ได้นะหนึ่งหกสองก็ได้เจ็ดหกสองก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวกนะถ้าอ่าถ้าเจ็ดมาถ้าเจ็ดมาทั้งเอาอ่าทั้งเอาเจ็ดหนึ่งละกันนะเจ็ดหนึ่งท่านก็เอาตัวนี้มายิงใส่แล้วกันก็เอาวันนี้วันอ่าเก้าสองเจ็ดหนึ่งแล้วกันนะเก้าสองเจ็ดหนึ่งเนี่ยครับสองเจ็ดหนึ่งหรือท่านจะเอาอ่าตรงนี้มันรอบนี้มันมันมันเจอหกกับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะท่านก็เต็งเจ็ดหนึ่งก็ได้หรือเต็งหกสองก็ได้เต็งได้เนี่ยรอบไหนสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะก็จัดไปตามนี้นะเนี่ยว่าไปตามนี้เลย ดี เจ อาร์ ก็สี่กับสามอยู่แล้วก็เจ็ดสี่เจ็ดสามได้นะหรือว่าท่านสามหกสอง สี่หกสองนี่ก็ได้นะจัดไปตามนั้นได้เลยนะ แต่หกสองหกกับหนึ่งอ่ะท่านเอาไปทำอะไรก็ได้เลยได้ตังค์แน่นอนอันนี้รอบสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเจ็ดกับห้านะอันนี้รอบอ่ารอบนี้รอบพารวยแหละรอบนี้รอบพารวยสี่กับสามไม่ดี เจ อาร์ ถ้าจะจัดตามนี้ก็ได้เอ้าวันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนอีกเลยเหรอเออทำไมมันไม่เปลี่ยนนะ เนี่ยผมอ่าเดี๋ยวผมยกตัวนี้มาให้ท่านแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมอ่าก๊อปตัวนี้ไปก่อนแล้วกันเพราะมันอันเดิมนะอันนี้มันตามระบบนะที่ท่านดูในใบที่ผมเคยทำทำเนี่ยแต่วันนี้ผมเอาแบบนี้มาให้ท่านเลยเพราะว่าทำแบบนั้นไม่ทันนะครับก็เลยมาทำแบบนี้ให้ท่านเลยทำแบบนี้ผมจะทำง่ายแต่ว่าทำได้หลายรอบให้ท่านได้หลายรอบไงใช่ไหมทำให้ท่านได้หลายรอบนะทำให้ท่านได้หลายรอบก็ท่านก็จะเห็นได้หลายๆรอบหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้บ่อยๆนะอันนี้ทำเป็นตัวอย่างของวันนี้เฉยๆเพื่อเป็นการเพื่อเป็นการที่จะทำให้ท่านรู้สึกว่าเออมันอาจจะมีตัวหนึ่งตัวใดก็ตามที่ท่านให้ที่ทำให้เราอ่าอ่าโอ้ยทำไมมันมาอย่างนี้จังเลยนะผมก็งงอยู่เหมือนกันนะอ่าอ่าเนี่ยครับอ่าตามนี้นะอันนี้ตามนี้นะครับนี่จัดไปตามนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยตามนี้นะอันนี้รอบนี้รอบนี้เราเจอเจ็ดกับห้านะสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะเจอเจ็ดกับห้าก็เจอเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งอ่ะก็ตามนี้ได้ถ้าเกิดว่าไม่มาตรงนี้ก็ท่านก็ไปที่ห้าห้าหกสองไงก็จัดตามนี้ได้นะห้าหกสองจากหนึ่งหกสองก็เป็นห้าหกสองหรือห้าเจ็ดหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้รอบสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไปดูรอบสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะผมไปไวนิดหนึ่งนะอันนี้ก็คุยกันตามปกตินะไม่มีอะไรก็หกกับสี่รอบนี้หกกับสี่ถ้ายิงหกสามหกเจ็ดก็ได้ ดี เจ อาร์ ไง ยิงกับ ดี เจ อาร์ ครับเนี่ยยิงกับ ดี เจ อาร์ ก็หกสามหกเจ็ดก็เจ็ดนี่เป็นตัวยืนอยู่แล้วก็หกเจ็ดสี่เจ็ดได้นี่ก็เข้าร่องพอดีเลยอ่านี่ผมก็ไม่ได้แก่อีกเออทำไมมันไม่ยอมเพราะมันมันทำข้อมูลเยอะครับเพราะทำข้อมูลเยอะบางทีตัวเลขที่เราจะต้องเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนเยอะไงก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนแบบเมื่อกี้เพราะว่าอันนี้มันตามระบบอยู่แล้วครับวิเคราะห์เจาะจากตามระบบอยู่แล้วตัวเนี้ยครับตัวนี้วิเคราะห์เจาะจากตามระบบอยู่แล้วใช่ไหมตัวนี้วิเคราะห์เจาะจากตามระบบแล้วถ้าหกไม่ถ้าเจ็ดไม่มาก็หกสองไงถ้าเจ็ดมาท่านเอาเจ็ดไปทำอะไรก็ได้นะแต่รอบนี้เราเจอหกก็เจอหกสองได้นะเจอหกสองได้รอบนี้เราเจอหกนะก็หกสองได้เจ็ดหกสองสี่หกสองเนี่ยจะทำได้นะรอบสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมล่ะอ่าประมาณนั้น ไปดูรอบสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีอ่าสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนี่เปลี่ยนแล้วนะสี่กับหนึ่งนะสี่กับหนึ่งถ้าก็สี่สามสี่เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดงี้ก็ได้นะนะก็จัดไปตามนี้โดยเน้นไปที่สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดงี้ก็ได้เพราะเราเจอเจ็ดไงหกกับเจ็ดเป็น อาร์ เอส เนี่ยครับใช่ไหมล่ะแล้วก็เจ็ดมาก็จัดตามนั้นเลยถ้าเจ็ดไม่มาก็หกสองจัดเต็มหกสองจัดเต็มนะหกสองจัดเต็มแต่รอบนี้เราไม่เจอมันเราไม่เจอหกกับสองไงรอบนี้เราเจอสี่กับหนึ่งก็สี่หกสองหนึ่งหกสองเนี่ยจัดได้ตามนี้นะสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปดูสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับสิบเก้านาฬิกาสามอันนี้ผมผูกดวงตามเวลานะไม่ได้มาบอกเลขบอกเบอร์บอกอะไรท่านนะมาผูกดวงตามเวลานี้อันนี้เวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเวลากลางคืนนะเป็นเวลากลางคืน pattern กลางคืนก็ห้าสองหกมีให้ท่านเห็นแน่นอนอย่างนี้นะ pattern กลางวันก็ท่านดูแต่กลางวันเมื่อกี้แต่ห้าสองหกมีให้ท่านเห็นแน่นอนเพราะห้าสองหกก็เจอหกสองตอนนี้ก็จัดเต็มได้เนี่ยเนี่ยเจอสองด้วยเจอสี่หนึ่งก็ก็ว่าสี่หกสองหนึ่งหกสองก็รอบทุ่มครึ่งนี้ได้แต่ว่าหกสองเนี่ยอาจจะสี่ สี่ สี่กับหนึ่งเนี่ยจะลงที่อ่าอาจจะลงมาก่อนได้มาก่อนอ่ะสิบห้านาทีอ่ะ เป็นสิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีอ่ะนะสี่กับหนึ่งนี่ลงแน่ๆลงแน่ๆท่านก็ดูเหอะแล้วกันนะลงแน่ไม่แน่ท่านก็พิจารณานะผมก็ว่าลงแน่แต่เขาจะลงหรือเปล่ามันอีกเรื่องนึง มันอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ท่านดูด้วยนะณเวลาเดียวกันนะมันมีหลายๆที่อ่ะณเวลาเดียวกันมีหลายตลาดอ่ะท่านต้องดูนะไม่ลงตลาดนี้เขาไปอยู่ตลาดโน้นนะบางทีบางทีพ่อค้าเขาวนไงวนตลาดไงพ่อค้าเขาวนตลาดเอาวันนี้มาขายตลาดนี้แต่ว่าวันนี้ตอนนี้มาขายตลาดนี้ไปนี่ตอนบ่ายตรงนี้มาขายตลาดนี้อะไรเงี้ยเขาขายพร้อมๆกันนะเขาขายพร้อมกันท่านไหนคิดว่าเออตลาดนี้ท่านมาทุกวันทุกวันอาจจะไปเอาตรงนี้ไม่ได้ก็วันนี้พ่อค้าเขาไม่มาตลาดนี้เขาไปอีกตลาดหนึ่งท่านต้องเผื่อไว้ด้วยเผื่อไว้ด้วยครับเผื่อไว้ด้วยนะเผื่อไว้ด้วยอันนี้สองทุ่มครึ่งครับสองทุ่มก็เลยเจอหนึ่งกับห้าครับสองทุ่มครึ่งเจอหนึ่งกับห้าท่านก็เจอหนึ่งกับห้าก็ไม่มีอะไรเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าแค่นี้ก็พอเนี่ยเอาเจ็ดนะว่าเจ็ดไงหรือท่านจะอ่าหนึ่งหกสองห้าหกสองนี่ก็ได้จะจัดได้ตามนี้นะหรือท่านอ่าห้าเนี่ยเป็น ดี เจ อาร์ อยู่แล้วใช่ไหมยึดห้าตรงนี้มาท่านก็ห้าหนึ่งห้าหกนี่ก็ได้อ่าห้าหนึ่งห้าหกเพราะห้าหกนี่ก็ลงต้องตามเขาอยู่แล้วหกกับเจ็ดไงใช่ไหมแต่ตัวนี้มันไม่ใช่หกกับเจ็ดโทษทีนะอันนี้ต้องเป็นอ่าต้องเป็นเจ็ดกับสองครับโทษทีตรงนี้ต้องเป็นสองแต่ข้างบนเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เป็นหกกับหนึ่งท่านเปลี่ยนเป็นเจ็ดกับสองนะครับเปลี่ยนเป็นเจ็ดกับสองนะเป็นของวันนี้ครับเจ็ดกับสองครับนะอันไหนที่ผมไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขมานะอ่าอันนี้หกกับสอง เจ็ดกับสองไม่เลขทั้งวันไงเจ็ดกับสองไม่เลขทั้งวันอ่านี่เปลี่ยนแล้วอ่านี่เปลี่ยนแล้วอันนี้สองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มครึ่งอ้าวอันนี้ก็มาท่านดูดูรัวๆแบบนี้นะผมอาจจะมาช้านิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับก็หวังว่าตามนั้นใบเขียวท่านก็โอเคคงจะได้ไปเรียบร้อยแล้วล่ะท่านอยากได้ใบเขียวแบบนี้ท่านก็สามารถสมัครสามารถสนับสนุนช่องรายการได้ท่านสนับสนุนแต่เช้ามันก็ขึ้นให้ให้แต่เช้าอ่ะถ้าสมัครบ่ายสายถ้าสนับสนุนสายบ่ายมันก็จะขึ้นสายบ่ายใบเขียวตรงนี้นะใบเขียวนี่ถือว่าสุดยอดเลยแต่ถ้าต้องดูเป็นอ่ะใบเขียวครับถ้าท่านดูใบเขียวเป็นมันก็ได้ตังค์อ่ะนะใบเขียวดูเป็นก็ได้ตังค์อ่ะถ้าถ้าดูไม่เป็นอันไหนถ้าหากว่ามีซิมถ้ามีลาวมันจะเป็นของลาวถ้ากับวันนี้ไม่มีลาวมันมีซิมก็แสดงว่านั่นคือเป็นของรัฐบาล จี แอล โอ คือเป็นอ่าเป็นของรัฐบาลไทยนะตามนั้นนะถ้ามีซิมนะให้เข้าใจตามนี้ละกันท่านจะได้ดูถูกแล้วก็ท่านจะได้อ่าอ่าดูดูเป็นดูเป็นไม่ใช่ดูถูกดูถูกมันมีความหมายหลายอย่าง <laughs> เราจะได้ดูเป็นมันจะเห็นความสำเร็จดูเป็นเห็นเงินล้านนะอ้าววันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับสดใสแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะเราต้องปล่อยวางทำใจให้สบายอย่าไปเคร่งเครียดอย่าไปซีเรียสมันเกินไปอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นช่องทางในการที่ทำให้เราหาเงินน่ะก็เป็นช่องทางที่เราหาเงินภาคพิเศษเราก็ต้องอย่าไปใส่อย่าไป อย่าไปอะไรเขามากมายนะเราต้องคิดว่านี่เป็นการช่องทางหาเงินแบบพิเศษอย่างเราแต่ว่าท่านอยากหาเงินจากดวงดาวได้จริงๆท่านต้องศึกษาเรียนรู้อย่างแท้จริงอ่ะแล้วท่านได้อย่างแน่นอนชัดเจนมากนะวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านทุกที่เลยโชคดีครับ